แนวหลุดออกมาอีกแล้วเนี่ย
ตายฝ่ามาตาย
หาไฮไลท์ดิอาร์ม มาหนึ่งเก็บหมดอะไรเงี้ย ทุกคลิปอะ ยังเล่นอยู่อีกเหรอ
ลูกยังอยู่ไหมพี่
พี่ปรับค่าใหญ่
ตายสอง
พี่เล่นแบบเต็มระบบเลย อยากคีย์บอร์ดใหม่ก่อน แบบเต็มระบบ
ตายสาม ตายสี่ตายห้าพี่ เต็มตาย
สวย
เจอเราแป๊บ โอ้ไม่ตาย
ตายตายตาย
สวยสวยสวยพี่ เจอน้ำตาได้ใช่ปะ
ตายแล้ว
หน้าพี่ เฮ้ยใช่ปะ ตายตาย
ตายตาย
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอ้าคุยอะไรวะตั้งโลไม่ได้ไอ้เหี้ย
พี่อาร์มในพีดีพี่
น่าจะ
เว้ยกูรั่วเลยเมื่อกี้
สองตัวน้องสองตัวขวาตัวนึง
อ้าวโอ้โหหลับเลย
มาเก็ตมาเก็ต
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้เต็มเลย
ในพีดีเต็มเลย
<laughs> โอ้โหคนเยอะคนเยอะ
โอ้ไม่ตายเว้ย
จุด
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
หมดแล้วมั้ง
ตายหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
อะไร
ตายหนึ่ง
เฮ้ยหมดพีดีดิ
ไม่ชอบ โอ้ยหลังแบบมันก็นะ เวทรอ
เข้าไปอีกเยอะเลย
ตายหนึ่ง
สวยพี่ไปอีกไปอีก
ตายหนึ่ง
เอ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
อะไรอะไรมาฟ้า
อีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
เห็นมันวิ่งเข้าไปเมื่อกี้นะ นั่นแหละ
ตาย
สวย เมื่อเดเมื่อเด
ตายแล้ว
แล้วก็อะไรอ่ะ
โอ้ระยะร้อยเมตร ตายไหม
อ่ะ
โอ้โหไม่ตายเลย
ตาย
ตายป่ะพี่
นั่น
ตายตาย
อุ้ย
ประมาณละ
ระดับ
เข้ามือจัดเลยเนี่ย
ระดับกันดีล็อก
ชอบมือชอบมือ
ระดับกันดั้ม
โอ้โห นี่นี่ตัวนี้ขอเลย
อ๋ออ๋อแสดงเพื่อนแตกด้วยเสีย
วินร้อยว่าไงวัดเวท
<laughs>
ครับครับ
จะตาย
นั่นไง
ลิง
อะ
ฮะ
ชนะอะไรเลยมั้ง
โอ้โหหันมายิงกูตายยัดแม่
แตกไหนอ่ะ
งอม
โอ้น้องเอ้ย
เก็บเลยพี่เก็บเลยเดี๋ยวน้องไอ้เหี้ย อับเลย
น่าเลย ต้อง train ใหม่แน่ทรงนี้ต้อง train ละ
โคตรเสีย
ไอ้มือสดกับดั้มมันลั่นยังวะ
นั่นเลย
นั่น <laughs> มือสด
สปริงแบบระยะพลิกอะเออพวกดีโกดีจัดอะแนะนำ
นั่น ขายของเก่งเนาะ
ว้าตัวแทนจำหน่ายอะ
เว้ยเดี๋ยวเขาไม่สปอนดิ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
อ๋อ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์เกมมิ่งอะเกมมิ่งไม่ขัด
เห็นสกอร์แล้วร้องเลยอะ โอ้ยตาย
ใต้พีดีวะ
เขียนเมามันเอาหมดเลยช่วงนี้
มีใต้พีดีบ้างนะ
เรียบร้อย เอฟ สาม เก็บไป ไปอ่ะ
ยาสวน
คิว
ยี่สิบสามแล้วว่ะ
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไม่ได้ไม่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 แม่งโผโผไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
เวอร์ไป
เฮ้ย
ตาท้ายแล้ว
พี่สวนหลับเนาะโทษที
แม็กจะหมดว่ะ
ยิงไปยี่สิบสามคิวไม่เก็บเลยนะ
ตายตาย
จะยิงกูหาที่แตกยังเลย มีคนมีคนโดไอ้เกาะซ้ายผมวะ
เฮ้ยหลังพีดีไปหรอ
ตัวไหนอ่ะ
สองตัวพี่หลังพีดีหน้ามันเล็ก ก็ต่อไม้ ผมหน้าผมอะ
ตายตาย
ต่อจะรับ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  ร้านสองชั้น เฮ้ยหลังหลังสองชั้นมากำแพงไม้
ดีเข้าเข้า
โลสีใคร
อ่าสองหมื่นหนึ่ง เกเนอร์
ครับผม
เอาหน่อยเฮีย
ไหนไหนกันตั้มอยู่ไหนโอ้กันตั้มตัวคลิปไม่พักเลย
จะสองหมื่นหนึ่งแล้ว เอาทีละสอง
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ตาย
มาโดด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 โดด ตอนนี้โดดตอนนี้โดดหน้าอูหน้าอูหน้าอูตายหน้าอูตาย
สวยสวยบนราคาตายหนึ่ง
พี่
ไอ้นี่มันก็มาจากกุ้ยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มันน่าจะชอบแบบเยอะๆแหละ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าอีก
เฮ้ยนัดเดียวไม่ตายวะ
อ๋อ
เอาพี่เป็ด
มาเก็ตมา
หิว
โลหมด
ตายตาย
พี่ถอยเลย
ตัวชื่ออะไรผม
หน้าหน้าอูเข้าอีกตัวนึง
ผมชื่อเจก็อต
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ดักเยอะนะ
หน้าโอหน้าโอ
ไม่เห็นมีใครเลย
หิวตัวไก่มา
กดบนกดบนตัวทีให้ได้ดิ
เฮ้ยเอายิงเพื่อนเหรอ โอ้จะปวด
เอ็มหนึ่งอีกรอบ
เอ็มหนึ่งมันแตกกลางถนนนะเอนิว
กูเก็บมืด
เยอะพีซีหมด
หลังอูหลังอูหลังอูสองตัวสองตัวตรงมาตรงมาปีนอยู่
ตายหนึ่ง
แคน
ตัวนึงเนาะ
ไปปีนเอาแม่งเลย
เฮ้ยข้ามแล้วข้ามแล้ว
พีเตอร์มาเก็บพีเตอร์พีเตอร์ มามาตรงผมได้ปะมาแล้วมา
เดี๋ยวรอให้รอให้
ตัวไม่ตายไม่ตาย
เดียว ตายตาย
เตอร์มามาเก็บไปหนึ่งพี่มาครับผมนี่เฮ้ย ตายตาย
เอ้ยมันมาเอ้ยมันมี เอ็ม หนึ่งอีกตัว
อันนี้พีเตอร์ปะหนึ่งสองสามอ่ะ
มันมี เอ็ม หนึ่งนะ
เล่นไปเล่นไปพี่มาเล่นมาเล่น
มี
แม็กเปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่ได้สองกระบอกเนาะพี่ดิ
ดีไปดีไปพี่
นี่ไงวอวอมีลำลำไอ้สัตว์เจอกูลำ
ผมลืมลืมขอโล่
แม่กูเลี้ยงกระบี่มา เออ ใครว่าเอา
ราคา
ตายพอดีเลย
ใช่ใช่
User joined your channel.
เจอบีเจอบีสามงาม
กูได้สไนเอ็มหนึ่งสองก็บอก
สวยสวยสวยแล้ว
รั่วเลย
ไอ้เหี้ยไม่งโถมมาเต็มเลย
พีดีอ่ะพีดีน่าจะยังยังเหลืออยู่มั้ง
มีเหลือตัวทีก็ยังเหลือ
ทีเหมือนมันเก็บ เอ็ม หนึ่งถอยไปแล้ว
ทีพี เฮ้ยใครวับมันอ่ะ
พี่พีเตอร์
โอ้ยพี่ยิงซ้ายโดนขวาสปริงบานเลยใครวิ่งมา
โดดละโดดละเอ้ย
ไอ้หลังมาตัวทีมีสองตัว ดักดักดักจุดโดด
ทีเลย
สปริงเข้าสอง
แขนเฉพาะกิจแขนเฉพาะกิจ
ตู้เย็นเยอะตู้เย็นเยอะ
ตู้เย็นเยอะจริงเยอะเยอะจริง
มันวิ่งไปสองชั้นมั้ง
เอ้ยใครเล่นเล่นตึกหน่อยเอาทนายมาเล่นตึกหน่อย
คุมหมดแล้ว
น่าขี่มาก
อายุตึกก็เล่นตึกหน่อย
ยังนี่มาเฮ้ยหน้าหน้าบ้านหน้าบ้าน
ขออยู่ขออยู่เจ็บตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยใครอยู่หลังคามาเก็ตปะไอ้หลังคาไอ้พีดีมั้ย
พี่โฟนายมาใครอยู่ตึกเล่น
อยู่ตรงไหน
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านแดงรั้วไม้
มันมีจะถอน
จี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 ขวาเข้า
ใครวะเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย
ยิงดิยิงดิเนี่ย
ทางมาเก็ตตัวนึง
ตายตายตายเอ็มแตก
เดี๋ยวก่อนนี่ใครเนี่ย
ใครวะ
อ๋อพี่พี่
จีจี
มันแตกเยอะมันแตกเยอะมันแตกเยอะ